รักษาได้หยาบๆนี้ ก็ดีขึ้นเป็นลำดับ โดยเฉพาะ สามเณรศีลสิบพระสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อ เป็นข้อหยาบๆด้วยกายด้วยวาจาธรรม สำรวมกายสำรวมวาจา เพื่อความรักษาศีล กายไม่ให้ทำบาปวาจาไม่ให้พูดบาป ถ้ามันคิดบาปพูดบาปขึ้นมา ก็ไม่พูดตามความคิด อดกลั้นไปได้ ก็เป็นศีลอยู่ ขั้นตอนเข้าสั้นประถมประถมปีที่หนึ่ง เหมือนกับนักเรียนเรียนหนังสือทางโลก ประถมปีที่หนึ่งประถมปีที่สองสูงขึ้นเป็นลำดับ ศีลของหมู่ทุชนก็เป็นศีลธรรมดา ของสามัญชน จิตใจย่อมปักบน วุ่นวาย คิดแส่สายไปทางอื่นอยู่ตลอดเวลา จะให้มันนิ่งจะให้มันรักศีลสำรวมอยู่ในศีลนั้นน้อยนัก เพราะฉะนั้นท่านที่ให้เป็นศีลานุสติ กับภาวนาก็เอาศีลขึ้นเป็นบังคับ นึกถึงศีลของตนตลอดเวลา ถึงปานา ก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้เบียดเบียนสัตว์ อทินนาก็ไม่รักของผู้ใด ทำไปโดยทุกสัมมาอาชีพ ทุจริต เป็นธรรมเป็นธรรมเป็นวินัย เป็นการรักษาส่วนหยาบ เริ่มต้นในการที่จะปฏิบัติ การเราก็ไม่ประพฤติผิดในกาม ต้องระวังอยู่ มุสาวาทพูดเท็จเราก็ไม่พูด มีสติระวังดำรงระวังอยู่ สุราดื่มสุราเมรัย ก็เป็นโทษทางกาย ยังผิดถูก บกพร่องขาดตกบกพร่องอยู่ธรรมดาของสามัญชน ที่ให้ละเอียดเหมือนพระอริยเจ้าไม่ได้ เป็นศีลสมาทาน ศีลยังสมาทานอยู่ไม่ได้เป็นเจตนาวิรัติ พ้นเด็ดขาด การปูพื้นฐานแห่งการปฏิบัติ กำหนดศีลานุสตินึกถึงศีลของตนเป็นบริกรรม สำรวจกายวาจาใจของตนอยู่เสมอ ทุกวินาทีทุกลมหายใจเข้าออก นึกถึงศีลของตนบริสุทธิ์หรือไม่ กายไม่ไปทำบาปไม่พูดบาปแต่ว่าใจยังเป็นบาปอยู่ ยังคิดบาปอยู่ยังพอใจกับบาปอยู่ ยังสะสมบาปอยู่ นั่นสวัสดิ์ศีลเพียงแต่กายวาจาเป็นศีลนอกๆ เรายังรักษาไม่ค่อยได้เป็นความบริสุทธิ์เป็นอธิศีล กำหนดบริกรรมเพื่อให้มันติดต่อกันอารมณ์ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าก็เป็นศีลหายใจออกก็เป็นศีล ตั้งอยู่ในศีล สำรวจตรวจตาความบริสุทธิ์ผุดผ่องของตัวเอง ภิกษุสามเณรก็รักษาศีลมากกว่าขึ้นขึ้นมากกว่า มากถึงขนาดนั้นก็ไม่ทันจิตใจที่มันคิด ที่มันคิดที่มันปรุงสังขารปรุงแต่งไปเรื่อยๆ วินาทีหนึ่งหลายความคิด นั่นมันอยู่ในศีลมันก็ไม่มีศีลไปทำ มารคือกิเลส มัน ดึงไว้ ผูกไว้ ให้พัวพันอยู่กับบาป ให้พัวพันอยู่การผิดศีลผิดธรรม ภาวนาด้วยศีลานุสตินึกถึงศีลก็ไม่อยู่ อยู่คิดอยู่นึกเพียงชั่วคราวชั่วครู่แล้วก็ไปอีกแล้ว เป็นธรรมดาสามัญชน ผู้ยังสักคนด้วยกิเลส ด้วยความบาปความชั่วอยู่ เป็นของจำเป็นที่จะต้องทำ เพื่อความเลี้ยงสัมมาอาชีพ เพื่อเลี้ยงชีพตนเองไม่ให้ตาย จึงคอยระวัง สังวร ไม่ให้กายชั่วไม่ให้วาจาชั่ว มีศีลานุสตินึกศีลของถึงศีลของตนอยู่ทุกเวลา ชื่อว่าศีลมีตลอดทั้งวัน วันหนึ่งเราถือศีลศีลแปดวันนี้ตั้งแต่ค่ำ ตั้งแต่ลุกสว่างขึ้นมา จากมืดแล้ว ตอนเช้ามาตลอดทั้งวัน เราคิดถึงศีลหรือเปล่า เป็นพระเป็นเณรนึกถึงศีลหรือเปล่าที่เคยปฏิบัติมา ตลอดทุกวันทุกวัน มันไม่เป็นศีลมันเป็น จิตที่เป็นมัวเมากับกิเลสตัณหา โทสะโมหะ โลภะโทสะโมหะ ครอบงำนำดึง เหนี่ยวรั้งไว้ไม่ให้มา คิดถึงอารมณ์ของสมาธิ เป็นจิตที่กลับกอกหลอกหลอน ละเอียดสุขุมลุ่มลึก เพื่อจิตมันหยุดมันนิ่ง สงบลงในอารมณ์เดียว เป็นสมาธิ สมาธิไม่ใช่ว่าไม่มีอะไร จิตว่างเปล่า มันคิดในอารมณ์เดียว นึกถึงศีลก็นึกถึงแต่ศีลเห็นศีลอยู่เฉพาะหน้า เห็นคำบริกรรมอยู่เฉพาะหน้า ไปไปมามาในคำบริกรรมในศีลของตนอยู่ตลอดเวลา ไม่เผลอ กายเป็นศีลวาจาเป็นศีลใจก็เป็นศีล ละเอียดเข้าขั้นสมาธิต้องรักษาใจด้วย ให้เผลอไปคิดอย่างใหม่ไม่ได้ ยังไม่เป็นสมาธิ มาจดจ่อมุ่งมั่นเฉพาะข้อใดข้อหนึ่งพุทโธหรือ ธัมโมสังโฆก็แล้วแต่ ศีลานุสตินึกศีลของตนก็ได้ ให้อารมณ์เดียวมันไม่หยุดไม่ยั้ง มันไปตลอด ฟุ้งซ่านรำคาญเป็นมารกิเลส กิเลสมาร ขันธมาร ร่างกายเป็นเหตุให้ขัดข้องการบำเพ็ญเพียรพุทธบำเพ็ญดีไม่ได้ นั่งสมาธิไม่ได้ เดินจงกรมไม่ได้ นั่นเรียกว่าขันธมาร ความคิดไม่ได้เลี้ยวไหลเลี้ยวแหลก คิดหน้าลืมหลังลืมหลังลืมหน้า นี่เรียกว่าขันธมารมารคือขันจะขัน มารคือร่างกายเจ็บแข้งเจ็บขาปวดแข้งปวดขา ปวดตนปวดตัว ไม่สบาย นั่งสมาธิก็ไม่ได้เดินจงกรมก็ไม่ได้ ขันธ์มันเป็นมาร มันบังคับมันกั้นกีดกัน ไม่ให้ทำเพียงความดี ไม่ให้เป็นสมาธิ ก็จะ ฉกชิงวิ่งราวจิตไปให้สู่อารมณ์ของมัน ถ้าเราไม่เข้มแข็ง มีสติ รู้เฉพาะหน้าอยู่ มันก็ไต่เต้าไปตามอารมณ์ของมันนั่นเอง คิดสารพัดอย่าง เพราะฉะนั้นท่านจึงให้หัดสมาธิ ในการบริกรรมศีลศีลานุสติ นึกถึงศีลของตน ถ้าศีลนึกถึงศีลของตนไม่บริสุทธิ์ ยังเป็นศีลบังคับอยู่ อยากทำอยากพูดแต่ว่าบังคับไว้ ไม่ให้ทำไม่ให้พูด นั่นคือว่าจิตเป็นสมาธิของปุถุชนศีลปุถุชน ถูกบังคับอยู่ ที่อยู่ไม่คิดไปไหนมาไหนก็เพราะบังคับมาให้มันคิด คิดทำบาปก็ไม่ทำล่วงสิกขาบทก็ไม่ให้มันล่วง ถูกบังคับบัญชาอยู่ไม่ใช่เป็น ความสมัครใจบริสุทธิ์ใจโดยเฉพาะ นั่นคือว่า กิเลสกามกิเลส เป็นเครื่องหน่วงเหนี่ยวจิตใจ ซักดึงจิตใจให้ไปตามอารมณ์ของมัน เพื่อความจะหลุดพ้น เพราะฉะนั้นเราจึงผ่าฝืนอุปสรรค ในการรักษาศีลบังคับจิตใจให้ได้ศีลบริสุทธิ์ นึกถึงศีลตลอดเวลาเป็นศีลบริสุทธิ์ เป็นศีลานุสตินึกถึงบริกรรมศีลของตนเป็นอารมณ์ เพื่อความไม่รวมเป็นสมาธินั่นเอง เพราะฉะนั้นโอกาสที่ดี ที่เหมาะ เวลาสมควรอย่างไร เราไปนั่งที่ไหนที่สงบสงัด คนเดียวเปลี่ยวป่าเปลี่ยวเปลี่ยวปบง ทำได้ทุกเวลา กลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ นั่งอยู่ก็คิดนึกถึงสมาธิ ถึงศีล ยืนอยู่ก็นึกถึงศีล นอนอยู่ก็นึกถึงศีลเดินไปก็นึกถึงศีล บริกรรมศีลเป็นอารมณ์ ฝึกหัดตลอดเวลา ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำพูดคิด กินอยู่ก็มีศีลนึกถึงศีล ยืนอยู่ก็นึกถึงศีลนั่งอยู่ก็นึกถึงศีล อันนี้เป็นการฝึกสมาธิอย่างหยาบๆ เรามีการมีงานอาชีพการงานของมนุษย์ผู้มีชีวิตอยู่จะต้องดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดไม่ให้ตาย เป็นธรรมดาจะต้องคิดอย่าอ่านหลายทางหลายแง่หลายมุม สารพัดคิดสารพัดยุ่ง จะบังคับให้มันเป็นสมาธิ ได้ง่ายๆนั้นยาก จึงหัดเป็นผู้รู้ตัวอยู่ทุกอิริยาบถ กินคือหมายถึงกินข้าว ก็ให้นึกถึงศีลถึงศีลถึงสมาธิ ดื่มคือดื่มน้ำ ก็ให้นึกถึงศีลถึงสมาธิ รู้แก่ใจจิตมันคิดอย่างไรจิตมันคิดศีลหรือเปล่า กินอยู่ก็เป็นศีลหรือเปล่า ถ้าเรารักษาแบบนั้นรักษา เพื่อให้มันทันกับความว่องไวของจิต ที่มันเข้ามันออกไม่เป็นสมาธิมันสงบลงได้ จึงฝึกหัดเป็นส่วนรวม ทำสมาธิรวมกัน ภารจิตของแต่ละบุคคลก็คิด วกไปเวียนมา เดินสวนทางกันตลอดเวลา เพราะมันไม่อยู่นิ่ง อันนี้ใส่ผลชินผลทาน สนับสนุนให้ถูกต้องช่องของความ เพราะฉะนั้นเอาตั้งใจทำสมาธิ